สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่กดเข้ามาดูคลิปนี้เลยนะ คลิปนี้นะคะจะเป็น random ของคุณนะคะ ที่กดเข้ามาดูในหัวข้อ รักสามเศร้าเราสามคนเขาจะเลือกคุณไหมนะคะ รักสามเศร้าเราสามคนเขาจะเลือกคุณไหม โดยที่เราจะรู้ได้ยังไงว่าคุณกดเข้ามาแล้วมันใช่คลิปของคุณ เรามาดูพลังงานหลักกันดีกว่านะคะ พลังงานหลักฝั่งเขานะคะ จะมีลัคนาราศีที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ มีชาวกุมนะคะ ชาวพิจิก นะคะ อันนี้ที่โดดเด่นนะ ชาวกุม ชาวพิจิก พลังงานหลักฝั่งคุณที่โดดเด่นเลยนะคะ คือชาวธาตุดินนะ มังกรพฤษภกันนะคะ เอ่อ แล้วก็โดดเด่นชาวพฤษภนะคะ เพราะฉะนั้นลัคนาราศีที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะ ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ เอ่อ แล้วก็ชาวกุมนะคะ แล้วก็ชาวพิจิก อันนี้ที่โดดเด่นที่สุดนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีราศีอื่นๆด้วย ซึ่ง อ่ะ ออมอ่านเลยแล้วกันนะคะ แล้วราศีอื่นๆที่อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องรองรองลงมานะคะ ก็จะมีชาวเมษนะ ชาวเมษ ชาวคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ เอ่อ คนที่เกิดวันจันทร์หรือกรกฎนะคะ แล้วก็คนที่เกิด เอ่อ ชาวเมถุนนะคะ อันนี้ก็คือที่โดดเด่นมากๆนะ เอาล่ะ แล้วพลังงานหลักนะคะ มีอะไรอีกบ้างนะคะ ความสัมพันธ์นี้นะคะ บ่งบอกว่าคุณกับเขาบาง ในบางเคสคือมีลูกกันแล้วนะคะ มีลูกกันแล้ว มี มีลูกหรือว่ามีสัตว์เลี้ยงก็ได้เนาะ ในบางเคสก็เลี้ยงสัตว์เหมือนลูกใช่ไหม อ่ะ ก็มีสัตว์เลี้ยง มีลูกด้วยกันนะคะ หรือว่าพวกคุณอาจจะรักกันมากๆนะคะ เอ่อ มีการมองไปถึงว่าเราอยากจะมีลูกด้วยกันก็ได้ ถ้ากรณีถ้ายังไม่มีลูกนะคะ ยังไม่มีสัตว์เลี้ยงที่รักมากๆอะไรเงี้ย อาจจะคุยกันไว้ว่าอยากมีลูกนะคะ ด้วยกันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้าง intense มากนะคะ คือแบบมี มีอะไรก็ตามที่ ที่รักมากๆร่วมกันอยู่ นะคะ มีสัตว์เลี้ยงมีลูกนะคะ มีความผูกพันมากๆเลยต่อกันนะทางใจนะคะ ต่อกันมากๆนะคะ แต่ว่ามันอยู่ในระหว่างการไกล่เกลี่ยเนาะ สถานการณ์นะคะ อยู่ในระหว่าง คือคุณอาจจะเป็นคนกลางที่ไกล่เกลี่ยปัญหา หรือว่าตัวเขานะคะ กำลังอยู่ในระหว่างเป็นตัวกลางไกล่เกลี่ยสถานการณ์สองฝั่งอยู่นะคะ อยู่ในระหว่างการไกล่เกลี่ย ซึ่ง คุณกำลังรอข่าวดี เขากำลังรอข่าวดี หรือความสัมพันธ์เนี้ยดูมีแนวโน้ม มีทีท่าว่าจะดีก็ได้นะคะ ซึ่งมันอยู่ในช่วงระหว่างการแบบเหมือนสืบส่อง เก็บหลักฐาน อ่า นะคะ ตามสืบตามส่องนะ ตามเก็บหลักฐานอะไรบางอย่างอยู่นะ ไม่ว่าจะเป็นเขาหรือคุณก็ตามนะคะ นี่คือพลังงานหลักของความสัมพันธ์นะ เพราะฉะนั้นทวนและย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าความสัมพันธ์เนี้ยดูทรงจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่รักมากๆร่วมกัน เป็นคน เป็นสัตว์ เป็นลูก เป็นเต้า หรือการอยากมีบุตรมีลูกก็ได้เช่นกันเนาะ แล้วอยู่ในระหว่างการไกล่เกลี่ยปัญหา นะคะ เอ่อ โดยที่มีแนวโน้มว่าน่าจะได้ ได้ฟังข่าวดีในความสัมพันธ์ มีแนวโน้มนะ ใช้คำว่าแนวโน้มนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้ปล่อยผ่านนะ ตามสืบตามส่องตามเช็คตามอะไรอยู่นะคะ นี่คือพลังงานหลัก นี่คือย้ำอีกครั้งนะ ส่วนตัวเลขที่จะมีส่วนสำคัญกับความสัมพันธ์นี้มากๆเลยนะคะ ลองดูซิว่ามีเลขอะไรบ้างนะ มีเลข ยี่สิบเอ็ด นะคะ เป็นเลขอะไรก็ตามในชีวิตคุณกับเขานะ เลข สามสิบสาม นะคะ เลข สี่สิบสอง เลข ห้าสิบห้า นะคะ เลข เก้า เลข หก นะคะ เลข สอง เลข สิบ เลข เจ็ด นะคะ เลข สี่ นะคะ ตัวเลขที่เบิ้ลนะ ออมมีความรู้สึกว่าหกเลขเบิ้ลเยอะมากทุกคน มีเลขเบิ้ล สามสิบสาม อะ เลขเบิ้ล ห้าสิบห้า เลขเบิ้ลเลข เก้า นะคะ เลขเบิ้ลเลข เจ็ด เลขเบิ้ลเลข หก นะ อันนี้คือเลขเบิ้ล เลขเบิ้ลที่ ที่ดูโดดเด่นๆหน่อยนะคะ นะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูอีกนิดนึงแล้วกัน พลังงานหลักของเขานะคะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเขาเป็นคนดังมีชื่อเสียงก็ได้นะคะ The Star เนาะ เป็นคนดังมีชื่อเสียง ชอบเที่ยวภูเขาเลากา ชอบเที่ยวแม่น้ำ ชอบเที่ยวทะเล ดูทรงเป็นคนแบบ บางคนชอบแต่งตัวเซ็กซี่นะคะ เอ่อ เป็นดารามีชื่อเสียงชอบแต่งตัวเซ็กซี่ หรือว่าชอบความสบายๆอ่ะ เสื้อผ้าสบายๆ เอ่อ ชอบไป grounding นะคะ ชอบเที่ยวอะไรที่เกี่ยวกับน้ำทุกชนิด อ่า นะ เป็นคนเสียสละก็ได้นะคะ เป็นคนที่มักจะเป็นฝ่าย เป็น เป็นคนที่เยียวยาเก่งเสียสละเก่งอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่านะคะ ตัวเขาเองก็เป็นคนอดทนสูง แล้วในบางทีก็มีความเย็นชาด้วยนะ เออ นะคะ เป็นคนมีความอดทนสูง แล้วก็มีความเย็นชาอยู่ในตัวเองเช่นกันนะคะ แล้วในบางเคสตัวเขาเองอาจจะ เอ่อ เพิ่งมีงานสีดำนะคะ อาจจะมีใครเสียชีวิตนะคะ หรือว่ามีงานสีดำเกิดขึ้นนะคะ ในฝั่งเขาก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ฝั่งเขามีพลังงานของการเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดเกิดขึ้นนะคะ ไม่แน่ใจว่ากับคุณหรือกับใคร แต่ว่า คุณก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะ พลังงานหลักของเขานะ มีพลังงานของการเลิกลาหย่าร้างเย็นชาจืดชืดหรืองานสีดำสีอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตเขาหรือเปล่านะคะ ทีนี้พลังงานหลักฝั่งคุณเพิ่มเติมเนาะ พลังงานหลักฝั่งคุณเนี่ย ตัวคุณเองเนี่ยเป็นมีความเป็นครูบาอาจารย์นะคะ บางคนทำงานรับราชการ เอ่อ ทำงานอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับองค์ องค์กรนะคะ ที่มั่นคงนะคะ อ่า ทำงานเกี่ยวกับองค์กรศาสนาอะไรอย่างงี้ก็ได้เนาะนะคะ องค์ องค์ องค์กรศาสนาหรือมีอุดมการณ์ความเชื่อเกี่ยวกับศาสนาที่ค่อนข้างยึดติดถือมั่น อ่า เกี่ยวกับความเชื่อส่วนบุคคลของคุณมากๆเลยนะคะ เอ่อ บางคนก็มีความเป็นหัวเก่าหัวโบราณนะคะ เป็นหัวอนุรักษ์นิยมหน่อย อ่า นะ หรือตัวคุณเองมีอะไรก็มักจะเข้าหาปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ หรือคุณนั่นแหละมีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คนชอบเข้าหาเพื่อปรึกษาขอคำแนะนำอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็มีโอกาสว่าคุณจะชอบ แบบเคร่งศาสนาเคร่งศีลหรือว่าแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีความยึดติดอะ อืม นะ กับอุดมการณ์อะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างรักอิสระด้วยนะ มีความแบบชอบ เอ่อ สถานการณ์ที่มั่นคงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองหรือ เอ่อ ชีวิตนะคะ ที่จะต้องมั่นคงมั่งคั่ง ชอบเรื่องของ เอ่อ การเงินลักษณะของอิสรภาพทางการเงินนะ ถ้าเป็นไปได้คุณอยากจะมีความมั่นคง มีการเงินที่ดี แล้วก็ใช้ชีวิตอิสระเสรี อยากซื้ออะไรก็ได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูจะชอบความมั่นคงมากๆนะคะ อ่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบนี่คือพลังงานหลักของคุณและเขา ถ้ามันตรง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไปต่อได้เลย ถ้ามันน้อยกว่านี้นะคะ อาจจะยังไม่ใช่คลิปของคุณ จะดูต่อหรือจะปิดคลิปไปก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขามีโอกาสไหมที่จะเลือกคุณสำหรับความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสามคนนะคะ เอาขออนุญาตประชาสัมพันธ์ตรงนี้นิดนึงแล้วกันเนาะ เดี๋ยววันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า นะคะ จะมีการจุดบูชาเทียนนพเคราะห์นะคะ เทียนนพเคราะห์เนี่ยเป็นเทียนที่ใช้บูชาเทวดาทุกๆองค์ที่ดูแลเราทุกคน เป็นเทียนเสริมพลังงานให้เทวดาประจำตัวนะที่ดูแลเราทุกๆองค์เลยนะคะ แล้วช่วยเรื่องอะไรได้บ้าง เพิ่มโชคเพิ่มทรัพย์ค่ะ ลดอุปสรรคผ่อนหนักเป็นเบานะคะ ช่วยให้ชีวิตคล่องขึ้น บางคนเนี่ยถ้าบุญดีๆหน่อยนะ ผ่อนหนักเป็นเบาจนถึงจางหายได้ด้วยซ้ำนะ แต่ว่าต้องบุญถึงๆหน่อย เพราะว่าอะไร เป็นสายขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่เทาไม่ดำนะ มันก็เลยไม่ใช่เทียนที่จะไปลากเอาโห การถูกหวยรางวัลใหญ่ ไปลากเอาแบบสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตอย่างเดียว คือมันไม่ใช่สายเทาทุกคน เป็นสายขาว เพราะฉะนั้นนิดนึงจะอิงกับบุญกรรมของตัวเราด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครทำบุญมาดีๆ บุญเก่าดีๆหน่อย บุญถึงๆหน่อยนี่ เล่มเดียวนี่เห็นผลเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราโอ้ก็รู้ตัวเองก็มีบาปหนาอยู่ <laughs> นะคะ ก็เอาเป็นว่าเป็นการเสริมเป็นการหนุนผ่อนหนักเป็นเบาแล้วกันนะคะ ใส่ขาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนทุกคนนะ เป็นเทียนแฮนด์เมดนะคะ ตรงกลางจะเป็นยันคาถาเนาะ อาจารย์เข็มจะเป็นคนปั้นขึ้นรูปและจุดให้พวกเรา กรุณาติดต่อจองล่วงหน้าเท่านั้นนะคะ สำหรับบ้านแดงดูใต้คลิปนี้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้ก็จะมีรายละเอียดต่างๆนานา นะคะ มีลิงก์ผลิตภัณฑ์สายมู มีการดูดวงส่วนตัวหรืออะไรต่างๆนะคะ รวมไปถึงถ้าอยากจุดเทียนก็ดูรายละเอียดใต้คลิปอะนะคะ ก็ติดต่อกลับมาแล้วกันนะคะ ส่วนตตบ้านดำอ่ะก็หลังบ้านหลังไมค์มาถามได้เลยนะคะ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า จะจุดแล้วนะ ก็ติดต่อล่วงหน้านะจ๊ะ อ่ะละทีนี้เรามาต่อกันนะ แล้วเขาจะเลือกคุณไหมเอารักสามเศร้าเราสามคนครั้งนี้ เรามาดูจากการ์ดใต้สำรับก่อนเลยนะคะ สองใบนี้บ่งบอกว่าอะไร เอามาว่าเขายังเลือกไม่ได้หรอกค่ะ จากไพ่เอาว่าเขาน่าจะแบบ คือน่าจะขอทำอะไรไม่ตรงไปตรงมาก่อน อ่า ขอหลบๆซ่อนๆลับๆล่อๆ ขอมีช้อยมีตัวเลือกก่อนนะคะ เอามองว่าเขาอาจจะแบบ แบบยัง ยัง ยังตัดสินใจไม่ได้อะ เออ มันยังเลือกไม่ได้อะนะคะ แต่เขาก็ผูกพันกับคุณนะ คุณกับเขานี่ผ่านอะไรมาด้วยกันนะคะ เนี่ยบางคนก็เป็นม่ายมีลูกติดด้วยกัน หรือว่าแบบฟันฝ่าอุปสรรคมาด้วยกันนะ ผูกพันกันมาก มีความเป็นกัลยาณมิตร มีความเป็นกัลยาณธรรม มีความเป็นเพื่อนสนิท มิตรสหาย มีความผูกพันกันมากนะคะ เพราะฉะนั้นตัวเขาเองรู้ดีค่ะว่ากับคุณก็เป็นสายใยที่ผูกพันเหลือเกินนะคะ มันมีความทรงจำดีๆระหว่างกันอยู่อะนะคะ แต่เขาเลือกไม่ได้จริงๆ เขาเลือกไม่ได้จริงๆ สถานการณ์นี้มีทรงของ ของการมีบ้านเล็กบ้านน้อย หรือมีทรงของ <tsk> รักซ่อนเร้นแอบรักแอบชอบอะไรแบบนี้อยู่ใน พ- พลังงานในวันนี้ด้วย ซึ่งมัน มันเลือกไม่ได้นะคะ ออมมองว่าเขา เขา เขาค่อนข้างลังเลอะ มันเลือกไม่ได้อะนะคะ อาจจะรักพี่เสียดายน้องก็ได้ไง ในสถานการณ์นี้นะคะ แล้วเขาเองก็กับคุณอะนะ เขามองว่าบางทีมันก็ไม่ตอบโจทย์นะคะ ไม่ตอบโจทย์อะไรได้บ้าง เช่น ภาพลักษณ์ทางสังคมระหว่างคุณกับเขาไม่เอื้ออำนวยเลย ไม่เอื้ออำนวยให้มารักกันเลยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ญาติโกโหติกา พ่อแม่พี่น้องฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ไม่เอื้ออำนวยให้เป็นความรักที่จริงจังได้นะคะ หรือแฟนตัวจริง อ่า นะคะ แฟนตัวจริงฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่เอื้ออำนวยให้เป็นความรักที่ดีๆได้นะคะ ในบางเคสคือตัวเขาเองก็เบื่อๆอยากๆกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกัน แม้จะผูกพันมากๆนะคะ แม้จะผูกพันมากๆ แล้วบางคนบางเคสเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นพลังงานในเชิงแบบเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์อะไรก็ไม่รู้เนาะ ที่ทำให้พวกคุณไม่สามารถมองความสัมพันธ์เนี้ยเป็นเรื่องของความรักได้อะ เออนะ บางทีเนี่ยมันต้องทำ ต้องทำเพื่อรักษาภาพลักษณ์เนาะ จะมารักกันก็ลำบากนะคะ อ่า การเงินการทองที่พวกเราปฏิสัมพันธ์กันอยู่ก็มัน มัน มันไม่ควรจะมารักกันอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ เพราะฉะนั้นอีกนัยยะหนึ่งเขายังไม่พร้อมหรือเปล่าเนาะ เขายังไม่พร้อมนะคะ ที่จะมีความรักที่จริงจังนะคะ เขายังไม่พร้อมก็ได้ไง ยังไม่ได้อยากมีครอบครัว ยังไม่ได้อยากมีพันธะ ยังไม่ได้อยากมีความสัมพันธ์ในเชิงที่จะมาจริงจังขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไม่งั้นก็จะเป็นในติด ติดในเรื่องของภาพลักษณ์ พ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ แฟนตัวจริงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยมันได้สี่ถ้วย มัน มันมารักกันไม่ได้ มันมาจริงจังกันไม่ได้นะคะ หรือมันน่าเบื่อเกินไป มันที่จะแบบทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยแบบเป็นปึกแผ่นมั่นคงอะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะเนาะ แล้วออมมีความรู้สึกว่าเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเหมือนแบบยังมองหาสิ่งที่ดีกว่าให้ตัวเองอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ เออ นะ แบบคนที่จะทำให้เขาแบบตอบโจทย์ในเรื่องของความสำเร็จอะ เออ นะ เช่น เขาเป็นคนทะเยอทะยานไหมนะคะ เอ่อ หรือว่าเขามองหาคู่ที่เหมาะสมหรือคู่ควรก็ได้ เช่น เขาเป็นเจ้านายคุณ เขาเป็นคนมักใหญ่ใฝ่สูง เขาเป็นคน เอ่อ เสาะแสวงหาความสำเร็จ เขาเป็นคนที่ เอ่อ วุฒิภาวะดีกว่าคุณ สูงกว่าคุณ หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แล้ว Lovers ก็คือ เอาว่าตัวเขาเองยังเหมือนกับยังต้องการมองหาสิ่งที่ดีนะคะ ที่ดีกว่านี้ใน ให้ ให้ชีวิตเขาอยู่อะนะคะ มันก็เลยทำให้เป็นไปได้ไหมว่าเขาอาจจะยังอยากที่จะเลือกอยู่ แอบ แอบมีตัวเลือกหลายๆตัวเลือกไว้ในมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ใบ ใบปิดสุดท้ายตรงนี้นะคะ ถามว่าเขาจะเลือกคุณไหม เอามองว่า ในบางเคสถ้าคุณกับเขานะ เป็น เป็นความรักความสัมพันธ์ที่คบกันผ่านแอป Social อินเทอร์เน็ตออนไลน์อะ มันเลือกกันไม่ได้ เพราะอะไรมันอยู่ห่างไกลกัน มัน สมมุติมันรู้จักกันแต่ในแอปอะ แล้วมันจะให้เลือกได้ยังไงล่ะ อย่างงี้ก็ได้ไง มันจะไปเลือกได้ไงก็ เฮ้ย ตัวจริงก็ยังไม่เคยเจอ ยังไม่เคยปฏิสัมพันธ์ตัวเป็น ๆ เลยนะ รู้จักกันแต่ในแอป จะให้เลือกได้ยังไง อย่างงี้ก็ได้นะคะ จะไปเลือกยังไงล่ะเนี่ย อะไรเงี้ยนะคะ อีกนัยยะหนึ่ง ถ้าคุณกับเขาอยู่ไกลกัน คือเคยเจอกันแล้วแหละ อะ นะ เคยเจอตัวจริง เคยอะไรก็แล้วแต่แบบมันอยู่ไกลกันมาก ๆ อะ เลือกคุณมันก็ โอ้โฮ มัน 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 มันห่างไกลกันเกินไปนะคะ คือมันจะมารักกันยังไง อะไรอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะเครียดเรื่องระยะทางก็ได้นะคะ อีกเคสหนึ่งก็คือเพราะว่าพวกคุณดันทำงานป้วนเปี้ยนกัน อา เช่น ทำงานกันคนละแผนก ทำงานกันในเชิงเป็น connection ต้อง co กันประสานงานกัน โอ้ จะมารักกันมันจะเข้าท่าไหมเนี่ย อา เป็นเพื่อนร่วมงานกันมันจะมารักกันยังไง เครียด โอ้ ทำไงดีปวดหัวจังเลย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อีก แล้วก็เคสสุดท้ายคือเขาเครียดเพราะเขายังต้องการเปิด choice อยู่ค่ะ แค่นั้นเลยนะ ง่ายๆ เขายังต้องการเปิด choice อยู่ ก็ยังเลือกไม่ได้ จะให้ทำไงล่ะ เออ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเขารอเนื้อคู่ อะไรอย่างงี้ก็ได้ไง คนที่จะมาเป็นเนื้อคู่เขาจริง ๆ เท่านั้นนะ อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้นะคะ ออมเลยมองว่าเขาจะเลือกคุณไหม ยังไม่ได้เห็นการเลือกค่ะ นะ ยังไม่ได้เห็นการเลือกนะคะ เห็นแต่การแบบลับๆล่อๆ ลับลมคมในนะคะ อะไรก็ไม่รู้ มี choice มีตัวเลือกนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเลือกกันไม่ได้หรอก ฉันเลือกเธอไม่ได้หรอก เพราะเรามีโปรเจกต์ร่วมกัน เราต้องบริหารงานด้วยกัน เราเป็น <tsk> เขาเรียกว่าอะไรอะ คนที่ต้องทำงานร่วมกัน ฉันเลือกเธอไม่ได้จริงๆ เราเป็นเจ้านายกับลูกน้องกัน อะไรอย่างงี้ก็ได้ไงนะคะ เนาะ แต่เนื่องจากใน อี พี นี้คลิปนี้ยังไม่เห็นการเลือกนะ ยังไม่เห็นการเลือกนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูข้อความจากเขาหน่อย เขาบอกขอโทษนะยังไม่ใช่ เนี่ยเอาสาเหตุที่ออมอ่านน่ะ มันมีเหตุและผลเสมอนะ เพราะว่าเนี่ยไพ่ข้อความเขาก็บอกว่าขอโทษนะยังไม่ใช่อ่ะ เออ นะ ก็อาจจะเป็นไปได้ไหมยังอยากเลือกอยู่ไง ก็ยังไม่แบบ <tsk> ยังไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ เธอก็ดีนะ เธอก็ดีแต่มันยังไม่เป๊ะ อ่า นะคะ แล้วเขาบอกว่าเจ้าชู้นะเธอจะไหวหรือเปล่า เนี่ยคือสาเหตุที่ออมบอกว่าเขาน่าจะยังอยากเลือกอยู่นะ เพราะว่าเขาบอกว่าเขา เขาก็เจ้าชู้นะ เธอจะรับมือเขาได้หรือเปล่า เออ รับนิสัยเขาได้หรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้ว โซลเมท เนื้อคู่ในที่นี้คือเขาอาจจะอยากจะบอกว่าคุณเองก็มีความเป็นเนื้อคู่กับเขาแหละ เออ แล้วเขาก็รักคุณนะ แต่เขาแค่ไม่ได้แสดงออกเฉยๆนะคะ หรือเขาว่ารอเนื้อคู่ของเขาก็ได้ ที่สาเหตุที่เขาเจ้าชู้ เพราะเขาเลือกเนื้อคู่ของเขาอยู่นะคะ เนาะ แต่ว่าถ้าสถานการณ์นี้มันแอบรักแอบชอบกัน เขาก็อยากจะบอกว่าเขาอาจจะรักคุณ แต่เขาแค่ไม่ได้แสดงออกเฉยๆอย่างนี้ก็ได้ไงนะคะ นี้คือข้อความจากเขานะ แล้วเรามาดูกันหน่อยว่าแล้ว Oracle มีอะไรอยากจะบอกคุณบ้างนะคะ Oracle บอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยต้องมีคนเยียวยาเอ่อปมปัญหาวัยเด็กกับพ่อแม่ก่อนนะ เช่น ต้องมีการให้อภัยพ่อแม่นะคะ ถ้าคุณมีปมกับพ่อแม่ออมมองว่าจะเป็นปัญหาแล้วล่ะ หรือฝั่งเขามีปมกับพ่อแม่ก็จะเป็นปัญหาเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะต้องดูซิว่ามันจะดีได้ไหม ถ้าเราให้อภัยพ่อแม่ก่อน อาจจะทำให้ดีก็ได้ไงนะคะ แล้ว Oracle ก็อยากจะบอกว่า หรือบางทีรักครั้งใหม่ มันอาจจะช่วยทำให้คุณได้เจอความรู้สึกที่ดีกว่านี้ก็ได้นะคะ หรือเมื่อมีการให้อภัยพ่อแม่ครอบครัวเก่าๆอะไรในวัยเด็กแล้วเนี่ยเยียวยาปมในวัยเด็กแล้วเนี่ย ก็อาจจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดีขึ้นก็ได้นะคะ มันมีสองนัยยะนะอืมไม่ว่าจะเป็นการให้อภัยเอ่อปมปัญหาในวัยเด็ก ให้อภัยพ่อแม่เราแล้วทำให้ความสัมพันธ์ดีขึ้นหรือเอ่อมองมองดูคนใหม่ๆอาจจะดีกว่าก็ได้ไงนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า Oracle บอกว่าตัวคุณเป็นคนน่ารักอะ คนที่มาดูคลิปเนี้ย คุณเป็นคนน่ารักนะ แล้วคุณก็คู่ควรกับรักที่ดีด้วย เพราะฉะนั้นแล้วลองมองดูรักใหม่ๆได้ค่ะ ลองมองดูรักใหม่ๆได้ บางทีอาจจะช่วยเยียวยาได้ดีกว่าความสัมพันธ์เก่าๆนะคะ หรือถ้ามันท้าทายไปกว่านั้นคือการให้อภัยพ่อแม่ อาจจะทำให้ความรักในครั้งนี้มันดีขึ้น แล้วก็ช่วยทำให้มันเปลี่ยนพลังงานเป็นความรักครั้งใหม่ๆที่มันจะดีกว่าที่เป็นอยู่ก็เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใต้สำรับคืออย่าลืมให้โอกาสตัวเองด้วยนะ ให้โอกาสตัวเอง ให้โอกาสคู่ของคุณ เช่น ให้โอกาสรักครั้งใหม่ที่ที่เข้ามาหรือจะเข้ามา ลองเปิดโอกาสดูก็ได้ค่ะ บางทีคุณอาจจะได้เจอสิ่งดีๆกับรักครั้งใหม่ก็ได้ ไม่ต้องมาพัวพันอยู่กับรักสามเศร้าเราสามคนนี้นะคะ หรือคุณจะให้โอกาสคนคนนี้ที่ป้วนเปี้ยนพัวพันกับคุณในเชิงรักสามเศร้าเนี่ย แต่มีข้อแม้ว่าต้องเยียวยาปมในวัยเด็กให้ได้นะคะ แต่ออมก็ไม่รู้ว่าคุณหรือเขาเนี่ยแหละนะ ที่จำเป็นต้องไปเยียวยาปมปัญหาในวัยเด็กนะคะ ต้อง healing ต้องเยียวยาตรงนั้นให้ได้ แล้วจะได้เจอกับรักครั้งใหม่ที่ดีต่อใจ แล้วอาจจะได้เปิดโอกาสเปิดใจให้รักครั้งใหม่ที่จะดีกว่าเดิม หรือการที่จะโฮความรักความสัมพันธ์ตรงเนี้ย แล้วมันจะดีกว่าเดิมก็ได้เช่นกันนะคะ และนี่ก็คือทั้งหมดนะคะ เอามองว่าวันนี้ยังไม่ได้เห็นการเลือกนะคะ เดี๋ยววันหน้าเราค่อยมาตามกันต่อใน อี พี หน้าเนาะ ก็ฝากด้วยแล้วกันใครอยากจุดเทียนนพเคราะห์นะคะ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า จะจุดแล้วเนาะ บูชาเทวดาประจำตัวของพวกเราทุกๆพระองค์กันเลยนะคะ เพื่อผ่อนหนักเป็นเบาเพิ่มโชคเพิ่มทรัพย์ต่างๆ ลดอุปสรรคปัญหานะคะ ก็ติดต่อหลังบ้านหลังไมค์กันเข้ามาด้วย ก็ฝากช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนแชร์คอมเมนต์นะ หรืออะไรก็ตามที่เป็นประโยชน์กับช่องนี้นะคะ วันนี้หมอออมลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ